Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchu, tchá, tchu, tchá, tchá, tchu. Eu quero tchu, eu quero tchá,
รีมิกซ์บาย ดีเจบิ๊ก รีมิกซ์
ก็สวัสดีครับพบกับผมนะครับดีม วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Fear นะก็นี่คือ part สองนะ ผมก็กำลัง <laughs> กำจัดศพของพวกนี้อยู่นะ มันไส้แม่งเตะแม่งเลยนะ เตะแม่งครับเตะที่เรื่อยเตะแม่งเรื่อยๆฮะ เตะเอาไม่โดนโอ้ช่างแม่งเหอะ นี่คือเกม <laughs> แหละเละเลย ลาละ <laughs> ไปละ ไม่เล่นปัญญาอ่อนละนี่ครับ part ที่แล้วเราค้างอยู่ที่ประตูนี้นะ ประตูเนี้ยประตูเนี้ยนะโอ้โห มีคนถามว่ากระสุนเยอะเลยไงยิงเล่นอยู่นั่นแหละอันนี้ประตูนี่เราจะเปิดเข้าไปฮะ มันคืออะไรกันแน่นะเตะแม่งนะเอาเตะไม่ได้เปิด มันก็ไม่มีอะไรนะมันก็มีแค่ศัตรูปัญญาอ่อนแล้วก็มีของเนี่ยนะ แต่สิ่งที่มันมีอาจจะมีตัวเหนือที่ธรรมชาติเดี๋ยวแถวนี้นะผมสัมผัสได้ นั่นไงตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะอยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย เดี๋ยวเราถือปืนนี่ก่อนนะจะสู้ได้นะ อย่าโอ้ยโดนเตะเออ โดนยิงแล้วนี่นี่เฮีย โดนยิงทะลุกระจกโอ้ย แม่งเป๋แล้วเว้ยตายปะ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หาโมโซโล่ เฮ้ย เละ เละอะไรวะ เอาละเรา แหมผ่านไปง่ายๆเลยเฮ้ย ว้ามาเลย ตอนนี้ผมก็แคสดึกมากแล้วผมเลยแบบไม่มีอารมณ์เล่นอะไรมากอะไร อ๋อไม่มีอารมณ์พูดอะไรประมาณนั้นนะ ปกติผมเป็นคนตลกนะแต่ผมแบบเล่นมุกไม่ค่อยเป็นนะของจริง ผมตลกในแนวแบบเออ คลิปที่แล้วไม่รู้ฮาเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะ ฮาแบบเออสำหรับตัวผมผมฮาเรื่องแบบ ปัญญาอ่อนมากกว่านะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ผมฮาแบบที่เขาไม่ค่อยทำกันนะฮะฮาแบบนั้นนะฮะ เอาละ วันนี้ ไอ้ชี้ตกใจสุดโอ้ เออตกใจเออ ปล่อยให้ไหล ไป โอ้ปล่อยให้ไหลพ่อมึงสกูกิ้งเลยวันนั้นนะเห็นปะ แม่งน่าจะมีแบบแหมภาคหลักแม่งเปิด แม่งเปิดประตูด้วยด้วยตีนไม่ได้นะถ้าเป็นภาคภาคแบบภาคเสริมอะแม่งเปิดประตูด้วยตีนได้นะโอ้โหแม่งโคตรเกรียนเลยเหี้ย เปิดไม่ได้อีกแก ไม่ทำ อ่าตอนนี้เราปืนเรามีคู่แล้วเว้ยเอ๊ะ เออใจเย็นอืมเกือบตกอืม ก็ part นี้ขอสั้นๆหน่อยนะเพราะว่าผมต้อง cast แล้วไปนอนนะเออ พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนใช่ไหมวันนั้นนะครับ ก็สั้นๆนิดๆนะ ก็ขอโทษด้วยนะเรื่องคลิปสั้นนะก็จำเป็นจริงๆนะผมว่าง่วงนอนเนี่ยตอนนี้นะ ที่ผมมา cast เพราะว่าตอนกลางคืนมันคือเวลาว่างของผมนะผมก็เลยต้องมา cast นะ เป็นตอนกลางวันนะมึงเอ้ยมาอีกแล้วหรือนี่ เออเออยิงแปะเออว่ายิงหำไม่ซะหน่อย เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยเสร็จมึงนี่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  โอ้โห headshot เรียบร้อยฮะตายแบบเหี้ยมาก โดน headshot อีก ขอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว ตอนนี้ผมกำลังตรวจสอบคลิปอยู่นะฮะ อ๋อนะครับเอาเลยเลยฮะ ดื้อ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 อ้าวนะ นี่คือจุดพักนะครับ ภาพก็จะนิ่งนะครับเกมนี้มันจุดพักนะครับ ซึ่งในคลิปอาจจะไม่เห็นตัวหนังสือที่มันบอกว่า saving เลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรนะ แต่ผมเห็นนะ ภาพมันจะนิ่งไปสักพักหนึ่งนะมันไม่ได้นิ่งแบบ หายไปเลยนิ่งแบบนิ่งจริงๆนะมันจะนิ่งสักพักหนึ่งนะ ต้องรอกันหน่อยนะ ก็ part นี้ผมก็ปรับภาพให้มันสวยกว่าเอ่อ part ที่แล้วนะ ตอนที่แล้วเออพูดง่ายๆ ตอนที่แล้วผมปรับภาพไม่เป็นนะผมก็เลยแบบเอาภาพแบบนั้นนะมามา cast นะฮะก็ มองเห็นนะหรืออะไรไม่รู้เปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ต้องขอโทษกันด้วยนะเพราะว่าผมก็มักง่ายนิดนึงนะผมว่า ตอนนี้ part นี้อาจจะภาพสวยกว่า part ที่แล้วแน่นอนนะ ตัวหนังสืออาจจะเห็นเป็นตัวขึ้นนะ ตอนที่แล้วแม่งแบบเห็นเป็นตัวหนังสืออย่างกับภาษาเขมรอะไรประมาณนั้นนะฮะโอ้โหตกลงมาเลือดลดไปครึ่งหนึ่งโลหิตจางเหมือนมียาหม่องยายาทาห้าขวดไม่หายไม่ใช่ยาหม่องพองเป็นขวดไอ้สัส นี่โดนยิงหัวที่ไม่โดนที่ว่าว เออโดนยิงหัวสองนัดตายเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพกจะไม่เรื่องแล้ว เฮ้ย นี่ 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 ฮะ ชอบทำร้าย ทำ ชอบทรมานศัตรูนะไอ้เหี้ย กูนี่ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ยังไม่มี ไม่มี <laughs> เข้าใจเล่นนะมึงเนี่ย อ้าว เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ ผีแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ผี บนเปล่า เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเกรียนอะไอ้เหี้ย โอ้โห โดนกระทืบหน่อยแล้วสักนี่ อ้า ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนไอ้เหี้ยแม่งขึ้นมาข้างบนคนเดียวไอ้สัส แล้วกูแบบ โอ้โห ไม่รู้อะ ตกใจหมด ไอ้หำ เชื่อ กูคิดว่าแม่งออกทางประตู แม่ง แม่ง แม่งน่าจะเปิดประตูไม่ได้ แม่ง แม่งโง่เว้ย ไอ้ เอ ไอ แม่งโหดจริงเว้ยเกมนี้ ดูดิ กูเข้าประตูทีนึงแม่งรู้เลยฮะ ไอ้ข้างนอก ไปละ มันโคตรฉลาดอะเกมนี้ เอ ไอ ฉลาดบอกมากบอกให้ โอ้โห ฉลาดกว่าเราอีกอะ เรานึกไม่ถึงเลยว่าแม่งโหดขนาดนั้นอะ จริงๆนะ ไม่เชื่อคุณลองเล่นดูนะ คุณจะรู้สึก โอ้ย ดักหน้าประตู แต่มึงก็โง่ไปนิดนึงนะ อ๋อ ยิ่งเล่นระดับ hard นี่มึงเอ้ย เสร็จเลยล่ะ เราโง่มันหลายเท่าฮะ ยิงแม่งฮะ โอ้โห เละ ยิงจนเละเลยฮะ โมโซโล กระโดดเตะ อ้อ ดากแดงเลย ดากแดงเลยทีเดียวนะ เตะแล้วดากแดง เอาละมึง เฮ้ย เออ เออ เรียบร้อยไอ้เหี้ยยิงจนเละแล้ว เฮ้ย อะไรวะ ใครมันยิงอะไรตุ๊บตับตุ๊บตับแถวนี้ เฮ้ย เห็นแล้วเห็นแล้ว โก นี่ เดี๋ยวเราเราอย่าเพิ่งฆ่ามันนะ เก็บมันเอาไว้กระโดดเตะแม่ง โดนกูยิง โดนกูยิง เอ๊ะ มันไส้ เอ๊ะ ถามว่าทำไมผมแบบเล่นบ่อยจังฮะ ไม่เอาจริงๆจังๆ ฆ่าแม่งไปเลย นัดเดียวจบ นัดเดียวจบใช่ไหมฮะ นัดเดียวจบใช่ไหม ไม่โดน เมื่อกี้ไม่โดน นี่นัดเดียวจบ เนี่ยนะฮะ มันก็จะรู้สึกว่ามันตายง่ายเกินนะ ผมเล็งแม่นมากนะ ยิงแขนแม่งก็พอแล้วเหี้ยเนี่ย เตะแม่งครับ อือฮือ ผมชอบมัน ชอบเตะมันมากกว่า แม่งมันดี ยิงมันก็ <tsk> รู้สึกว่ามันอ่อนนะ แม่งกากไอ้เหี้ย นัดเดียวแม่งก็ไม่เหลือแล้วฮะ โดนกู headshot อีกแล้วฮะ ขนาดใช้ปืนพกยัง headshot ได้ ก็นะครับ ก็พักฟังเพลงกันหน่อยนะครับ นะ ครึ่งแรกนะครับ ตืดตืด ชีวิตมันต้องเดินตามหาความ ฝัน ลมกลม เข้า ตื้อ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  เฮ้ย ถือดื้อ เมื่อกี้เจออะไรไม่รู้นะ เมื่อกี้เสียงผมหายไปนะขอขอโทษเลยนะ เมื่อกี้ได้เห็นภาพหลอนไหมครับโอ้ผมอยากให้แบบได้ยินเสียงเกมบ้างนะแบบ อยากให้ได้ได้ยินเสียงผมมากเลยนะว่าว่ามันจะแบบ <laughs> มันจะกลายเป็นนี่ฮะเราเข้าฉาก horror แล้วนะฮะตอนนี้ ฉาก shooting game หายไปในพริบตาเมื่อเราฆ่าพี่อีฟหานั่นหมดนะ ผมเลยไม่ค่อยอยากจะฆ่าพวกมันเท่าไหร่นะ ฆ่าแม่งแล้วก็เจอไอ้เหี้ยภาพเหี้ยเนี่ย ตัวหาก็ไม่รู้นะ เอ้ยเตะแม่งเอาหายไปแล้วฮึ ฮึ เดี๋ยววะ เฮ้ย อะไรมาหนึ่งกันเนี่ย ภาพที่แกเห็นน่ะเป็น ความจริงก็ความจริงอยู่แล้วไอ้เหี้ยศพแม่งเล็กขนาดนั้น เมื่อกี้เหมือนเราเห็นศพเออไอหานั่นฮะไอ ไอลูกน้องเรานะตั้งแต่ part แรกนะใครที่ดูก็อาจจะเห็น ให้กูลงใช่ไหมเนี่ยแล้วกูจะตายไหมวะ กระโดดชาร์จหน่อยแล้วเอ้ย อ้าวใครวะ เฮ้ย อาม่า นั่นนั่นคุณเหรอเอ้ยนี่นี่ แกมาเสิร์ฟเรื่องฉันนั่นเหรอที่แม่งคุยกับเราด้วยเฮ้ยมันใครวะ ทำไมมีแม่งควบคุมไฟด้วยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนเชี่ยอ้า กระโดด นี่เหมือนในหนังต้มยำกุ้งเฮ้อเฮ้อเฮ้อ สิ่งที่แม่งไม่เหมือนต้มยำกุ้งก็คือแม่งสลบไป ครึ่งวันฮะ ตื้อตื้อตื้อ ถือว่าโหลดเลยทีเดียว <laughs> มาตอนนี้มาด่านสามแล้วนะโอ้โหอะไรวะ ตื้อดื้อรอก่อนนะครับก่อนนะ part นี้ขอสั้นนิดหนึ่งนะ part ที่แล้วแม่งยาวฮะ ก็แป๊บนึงนะก็นะ ผมก็นะอยากให้เกมนี้มันเอ้ย โหไม่ใช่ดิ <coughs> โอ้ยเอาพูด ผมก็อยากให้ เอ่อ part นี้มันดีกว่า part ที่แล้วนะก็คือแบบ อยากให้ได้ยินเสียงเกมมากกว่าเสียงผมนะก็ไม่ทำให้เป็นมิติดีกว่าเดิมนะ ตอนนี้ภาพมืดตึ๊บเลยนะอ๋อมันโหลดอยู่นะ เพราะพระเอกแม่งหลับไงมันก็เลยภาพเป็นแบบนี้
He's alive.
เป็นไง
He doesn't appear to be injured,
เออเขาสลบไปครึ่งวัน เลย
although I don't know how he survived.
ไม่ได้ทำงานเลยแล้วเนี่ย สภาพเขาเป็นยังไง ฮะ กัปตันอะ มองเห็นอะไรวะ เอาละนายบอกให้เขาน่ะ
Can't send him in alone. That's crazy.
ไปทำอะไรหน้าที่ต่อโอ้ย ยังให้กูสืบเรื่องเอาไม้อีกเหรอเฮ้ย โอ้โหน่า
Be careful in there.
ไปซะ ไปสืบเชี่ยอะไรกูจะเจอมันมาเต็มตามันไม่ใช่คนแล้ว ยังให้กูไปก็เฮ้ยช่วยกูเลยดิ
You'd better get going.
กูกัปตันด้วยมึงฟังกูหน่อยดิเฮ้ยตบได้ด้วยวะ มึงช่วยกูหน่อยดิเตะแม่งเลยเอ้าเฮ้ยไม่เป็นไรวะเฮ้ย
Don't you have work to do?
นี่ไงเอ้าเฮ้ยก็เตะทะลุมันได้ไงวะ เมื่อกี้แกเล่นแหละ กูไม่ได้เล่นมันมาเล่นโหมันมันอยู่ดีมันก็ใช้บอลลังมาผลักข้า ให้กูไปใช่ไหมเนี่ยยิงแม่งตรงนี้เลยเราเล่นเราเล่น ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหหน้า จำไว้มึงอ่ะเราเล่นเราเล่น มา ให้เราไปสืบอีกแล้วใช่ไหมครับ โอ้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวมึงได้โดนฮะเราเล่น มันมาแล้ว เปิดประตูด้วยเฮียเดี๋ยวกันไอ้เฮียหัวหน้ามาเถอะ น่ารำคาญที่หัวหน้า หัวหน้าสั่งหัวหน้าหน่วยแม่งแบบแม่งบ้าไอ้เหี้ย คนก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมเราต้องเราพาเราเอ้ยเราเอาเรามาด้วยวะ บางทีกูก็กลัวยิ่งกว่ามึงซะอีกนะเว้ย <laughs> บางทีมันไม่ได้กลัวเรื่องผีเรื่องหาอะไรหรอกนะกลัวหลงทางเว้ย กลัวตายเว้ยมันมีคนที่แบบปัญญาอ่อนแถวนี้ด้วย นั่นไงมึงหอของไอ้พวกแค่นั้น หอของไอ้พวกทหารป่าเถื่อนนั่นมาแล้ว เอาละเปิดได้สินะนี่ไง ไม่ได้ โหจริง เออกระจกไว้ก่อนแล้วเว้ย โทรศัพท์โทรศัพท์ของใครวะ เฮ้ยประตูหลายบานเย้กระจกแตกสมจริงมาก แล้วสะพานก็หมุนไปอีกด้านหนึ่งนะวันนั้น อ๋อโคตรเท่ เอ๊ะ เหมือนเฮ้ยมันจะมีน้ำยาโหมดสโลว์ พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ นี่ทำให้โหมดสโลว์ช้ากว่าเดิมนะครับฟืบช้ากว่าเดิม โหมดสโลว์ช้ากว่าเดิมนะ ดีแล้ว จะไม่โหมดโซโลช้ามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ หลอดโหมดโซโลนะฮะมันอยู่ข้างล่างนะข้างล่างสุด นั่นแหละครับหลอดโหมดโซโลของเรา ไม่ใช่ว่าพระเอกจะใส่แว่น ใส่แว่นทำให้เห็นภาพช้านะครับมันเป็นพลังของพิเศษของเขานะ ตัวเราเนี่ยมีพลังพิเศษก็คือเห็นทุกอย่างช้านะครับ ก็ไม่แปลกหรอกที่แม่งมาเป็นทหารนะฮะ เห็นทุกมึงเห็นทุกอย่างช้าได้ฮะ แม้กระทั่งกระสุนนะเขาก็เลยหลบกระสุนได้บางทีแม่งหลบกระสุนได้อะเพราะมันเห็นทุกอย่างช้าเว้ย พระเอกมันมีการตอบสนองแบบเร็วมากนะจนเห็นทุกอย่างช้านะฮะ ก็คล้ายๆกับ Quicksilver หรือ The Flash อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ตอนนี้เราขอเงียบกันนะครับโอ้ยกูไม่อยากเดินเลยฮะไอ้ข้างหน้านี้ เฮ้ยหนูแม่งวิ่งหนีทำไมวะ ก็ฉากนี้เขามืดสักนิดหน่อยก็ยังดีฮะ เรามาเปลี่ยนแนวแล้วนะตอนนี้ก็บอกแล้วนะเฮ้ย เห็นไหมฮะอะไร อะไรวะเฮ้ย เอามาอีกเหรอ เมื่อกี้มัน มันผลักกูออกจากนั่นนะก็มีแต่ไฟ เฮ้ย เออ เช็คเลือดเช็คเลือด โหจุดพักอีกแล้วนะโหแม่ง ออกมา ตื้อดึดตื้อดึงตื้อดึงก็พักอีกนะพักแป๊บเดียวนะจุดมีจุดพักนะเกมนี้อย่าลืมนะก็นะ ตื้อดึดตื้อดึดเอ้ยง่วงนอนแล้วเอ้ยไม่ง่วงแล้วก็เราเล่นนะพูดอย่างนั้นนะ อยาก save เอ้ยอยาก cast จริงๆอะ part นี้เงียบๆหน่อยนะจะได้แบบ horror horror หน่อย แต่ part นี้มันก็น่ากลัวกว่า part ที่แล้วแน่นอนนะ part ที่แล้วนี่โหแทบไม่ได้แบบแทบไม่ได้เดินยิงอะไรเท่าไหร่นะแต่ part นี้นี่มาแบบเต็มฉบับนะ part ที่แล้วมันแบบ มันเพิ่งเปิดเกมไงแม่ง cutscene แม่งนานเว้ยอะไรวะเนี่ย ศพแม่งศพแม่งหามาก ตายมันตายแบบเท่ๆนี่ใช่ไหมเนี่ย แม่ตายอะไรตายในน้ำเนี่ย ก็ จบกันเหมือนเดิมนะครับคราบเลือด แล้วก็ประตู อืม ก็เดี๋ยวเจอกัน part หน้านะครับตอนหน้านะครับ แต่อย่าลืมนะว่าตอนนี้แม่ง อ่าตอนนี้แบบ เป็นตอนที่ซีดๆอยู่นะ <laughs> อืม คราบเลือด <laughs> ไงดีวะ นี่คือคราบเลือดของลุงคนนี้นะฮะก็นะ เราจะมาสืบกันว่าว่าเออไอ้คราบเลือดกับนี่แล้วในประตูนี่ถ้าเราเปิดไฟอะไรเจออะไร เจอกันตอน หน้านะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับหลับฝันดีนะครับใครดูผมอยู่นะครับ สวัสดีครับ